ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณิตครูพี่เอื้อง สถาบันที่สอนคณิตศาสตร์ ผ่านวิธีการเรียนที่ถูกต้อง เหมาะสำหรับนักเรียนม.ปลายที่อยากเข้าหมอทันตะ วิศวะ และคณะสายวิทย์ค่ะ สำหรับโจทย์ในวันนี้ก็เป็นในเรื่องของตรีโกณมิตินะจ๊ะ มาอ่านโจทย์กันเลย เซตาเนี่ยคือตั้งแต่ปิดลบพายส่วนสี่ไปจนถึงปิดพายส่วนสี่ทีนี้ก็ให้สมการเจ้าตัวนี้มาแทนกำลังสองอะไรเนี่ยค่ะ เท่ากับสามส่วนห้า ถามหาคอสกำลังสองเซตา อ่านักเรียนเขาถามหาคอสกำลังสองเซตาโดยที่ให้ตรงนี้มา เราก็มาดูเลยข้อมูลที่เขาให้เรามาจะทำยังไงกับมันดี นะคะทำยังไงกับมันดีเนาะ ดูเหมือนจะเยอะนะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้ก็ตัวเดียวกันใช่ป่ะ มันคือตัวเดียวกัน ฉะนั้นเราน่าจะจัดรูปได้ถูกไหม ไม่ยากเลยนะนักเรียนลองคูณไขว้ดู เออ มันน่าจะจัดรูปได้เราก็ลองดู คูณไขว้ไปห้าก็คูณมานะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็คูณขึ้นไปนะ ก็กลายเป็นห้าแทนกำลังสอง พายส่วนสี่ลบเซตาใช่ไหม เราก็ลบห้า อ่ะนะคะ แล้วก็ย้ายตัวนี้นะคะ ทั้งก้อนนี้คูณไปที่สาม ก็คือกลายเป็นสามแทนกำลังสอง พายส่วนสี่ลบเซตาบวกสามนะคะ ทันเนาะ เสร็จแล้วเรามีห้าเรามีสามเราย้ายสามมาเป็นลบสาม ห้าลบสามนะคะ ได้สอง แทนกำลังสอง พายส่วนสี่ลบเซตา แล้วก็ลบห้าตัวนี้ย้ายมาเป็นบวกห้าบวกห้าบวกสามเป็นบวกแปดนะคะ ตอนนี้เราได้ว่าสองแทนกำลังสอง เท่ากับแปดนะคะ ก็สองก็ตัดกับแปดนิดนึงสองตัดกับแปดได้สี่ใช่ป่ะ อ่านออกใช่ไหมได้สี่แทนกำลังสองพายส่วนสี่ลบเซตาเท่ากับสี่แสดงว่าแทนเฉยๆไม่มีกำลังสองก็เป็นสองหรือลบสองถูกไหม แทน พายส่วนสี่ลบเซตาเท่ากับสองหรือลบสอง ปัญหาก็คือแล้วมันจะเป็นใคร มันจะเป็นสองหรือว่าลบสองนะคะ ก็กลับไปดูที่โจทย์ว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรเรามา เซตาเนี่ย คืออะไรนะ ปิดลบพายส่วนสี่เป็นจนถึงปิดพายส่วนสี่ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เซตาเฉยๆ มันเป็นพายส่วนสี่ลบเซตาดังนั้นเราทำการจัดรูปนิดหน่อย เราจะได้รู้ว่าไอ้เจ้าเนี้ยอยู่ quadrant ไหน โอเคไหม จากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้เนี่ย ครูเอามาเขียนตรงนี้นะ เอามาคิดตรงนี้ว่า เซตานะคะ อยู่ในช่วงตรงนี้ เซตาอยู่ในช่วงนี้ เราต้องการอันนี้เราก็ทำการคูณลบเข้าไปก่อนตลอดอสมการ คูณลบเข้าไปตลอดอสมการก็เป็นพายส่วนสี่ค่ะ อันนี้ก็กลับเครื่องหมายนะ กลายเป็นลบเซตา น้อยกว่าก็กลายเป็นมากกว่านะคะ แล้วก็ จากพายส่วนสี่ก็กลายเป็นลบพายส่วนสี่ถูกไหม แล้วก็ทำไงต่อ ก็บวกพายส่วนสี่ไปตลอดอสมการใช่ไหมคะ ก็พายส่วนสี่บวกพายส่วนสี่ได้เท่าไหร่ ได้พายส่วนสองเนาะ อันนี้กลายเป็นพายส่วนสองนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นอะไร พายส่วนสี่บวกกับลบเซตาก็ได้พายส่วนสี่ลบเซตา อันนี้ก็พายส่วนสี่ลบพายส่วนสี่เหลือศูนย์ zero อ่ะเรารู้แล้วว่า ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เจ้าตัวเนี้ยของเราอ่ะ อยู่ในช่วงไหนนะ ปิดศูนย์ไปจนถึงปิดพายส่วนสองใช่ปะก็คือ quadrant ไหน quadrant หนึ่งใช่ไหมรู้ละ ฉันรู้แล้วว่าแกอยู่ quadrant หนึ่งนะคะ ไม่ใช่ลบสองแน่นอน ต้องเป็นบวกสองอ่ะ ตอนนี้เราได้แล้วว่า tan พายส่วนสี่ลบเซตาเท่ากับบวกสอง อีกนิดนึง เราต้องการอะไรนะ เราต้องการ cos เราต้องการ cos กำลังสองเซตาใช่ไหมอ่ะ เราก็มาทำเมื่อกี้เรามีว่า tan พายส่วนสี่ลบเซตาของเราเนี่ย เท่ากับสอง เราทำไงต่อกับมันดีอะเอ้ย มันเป็น tan a ลบ b ได้นะ tan a ลบ b ก็คือ tan a ลบ tan b ส่วนหนึ่งบวก tan a tan b ใช่ไหม ก็คืออะไร tan a ลบ tan b ส่วนด้วยหนึ่งบวกกับ tan a tan b tan a แล้วก็ tan b มองอันนี้เป็น a มองอันนี้เป็น b นะ tan tan a ลบ b เป็นมุมมุมหนึ่งมุม a ลบมุม b นะ อ่ะ เท่ากับสอง tan พายส่วนสี่คือเท่าไหร่คะ พายส่วนสี่คือสี่สิบห้าองศาเนาะ ก็คือ tan พายส่วนสี่ก็คือหนึ่งถูกปะหนึ่งลบ tan เซตาส่วนด้วยหนึ่งบวกกับ อันนี้ก็คือหนึ่งเนาะ ก็บวกกับ tan เซตานะคะ เท่ากับสองอ่ะ แล้วก็ทำไงคูณไขว้เนาะ หา tan เซตานะคะ ก็ได้ว่าหนึ่งลบ tan เซตาเนี่ย ย้ายตัวข้างล่างขึ้นไปคูณนะคะ กลายเป็นสองบวกสอง tan เซตาเนาะ อ่ะเราก็ย้ายข้าง อันนี้ก็กลายมาเป็นสาม tan เซตาเท่ากับลบหนึ่งนะคะ tan เซตาเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามนะย้ายข้างได้เนาะ ออกมาเป็นว่า tan เซตาเนี่ยเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามอีกนิดเดียวนะเรียน เราต้องการอะไรนะ ต้องการ cos กำลังสองเซตาใช่ไหม เชื่อมโยงได้ เราก็มาวาดสามเหลี่ยมก็ได้ ใช้ความสัมพันธ์ tan เซตาเป็นหนึ่งส่วนสามข้ามชิด ถูกต้องไหม ข้ามชิดเป็นหนึ่งส่วนสามอันนี้เป็นเท่าไหร่ root สิบนะ ใช้พีทาโกรัสนะคะ cos ก็คือใคร cos ก็คือชิดฉากสามส่วน root สิบแต่ว่าไม่แน่ใจหรอกว่าเป็นบวกหรือลบ ยังไม่ชัวร์ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่เขาถามเป็นคอสกำลังสองก็สบาย นะคะเขาถามหาคอสกำลังสองนักเรียนก็เอาตัวเนี้ยนะคะไปยกกำลังสอง อ่าจากนั้นคอสกำลังสองก็กลายเป็นแบบนี้ เท่ากับ เก้าส่วนสิบนั่นเอง อ่า เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.